สวัสดีครับนี่คือรายการแผ่นดินไทยครับรายการที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสนะครับร่วมกับทีวีไทยทีวีสาธารณะแผ่นดินไทยนี่คือรายการที่ว่าด้วยการตั้งคำถามว่าเราจะร่วมกันสร้างความสุขแบบยั่งยืนให้เกิดขึ้นในสังคมไทยได้อย่างไรนะครับในการที่จะนำพาคนไทยทั้งแผ่นดินนั้นไปพบกับสุขภาวะที่ดีในทุกๆด้านของชีวิต นับตั้งแต่แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่หนึ่งนะครับประเทศไทยซึ่งได้ชื่อว่าเป็นประเทศเกษตรกรรมที่ร่ำรวยไปด้วยน้ำจิตน้ำใจนะครับก็เปลี่ยนมาเป็นสังคมที่เอาเงินมาเป็นตัวตั้ง ประเทศที่เคยร่ำรวยด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารอันอุดมสมบูรณ์ก็กลายมาเป็นโรงงานอุตสาหกรรม ส่วนเกษตรกรซึ่งเคยหากินอยู่กับผืนดินอันอุดมสมบูรณ์ก็กลายมาเป็นลูกจ้างอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรม สังคมเกษตรอ่อนแอลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะไม่สามารถพึ่งพาตนเองได้การเพาะปลูกแต่ละครั้งต้องอาศัยปุ๋ยยาสารเคมีซึ่งนำเข้าจากต่างประเทศทำให้เกษตรกรตกอยู่ในวังวนของหนี้สินมิหนำซ้ำสิ่งแวดล้อมในทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นดินน้ำอากาศก็เสื่อมโทรมลงไปเรื่อยๆ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราจะต้องหันกลับมาทบทวนนะครับว่าประเทศไทยนั้นยังคงเป็นไทยอยู่อีกหรือไม่ เมื่อสังคมเดินทางมาถึงช่วงของความขัดแย้งและนาฬิกาแห่งความวิบัตินั้นก็จ่ออยู่ใต้จมูกของเรานี่เองนะครับ แผ่นดินไทยในตอนแรกนั้นจะว่าในเรื่องของต้นเหตุของความทุกข์นะครับเป็นต้นเหตุของความทุกข์ที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินโลกและหลังจากนั้นก็จะเชื่อมโยงให้เห็นนะครับว่า เมื่อแผ่นดินโลกทุกข์แล้วสามารถเชื่อมโยงมาสู่แผ่นดินไทยได้อย่างไร เราคงจะไม่สามารถมีความสุขที่แท้จริงได้นะครับถ้าเราไม่เริ่มต้นเรียนรู้ว่าต้นเหตุแห่งความทุกข์นั้น มาจากไหน มีความจำเป็นอย่างไรที่เราจะต้องเรียกคืนวันเก่าๆและความสุขที่เราเคยมีบนผืนแผ่นดินแห่งนี้กลับคืนมา ติดตามได้ในแผ่นดินไทยคืนวันนี้ครับ นี่คือบ้านที่มวลมนุษยชาติ หกพันห้าร้อย ล้านคนฝากชีวิตเอาไว้ แต่บ้านหลังนี้กำลังเสื่อมทรุดและเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ นับตั้งแต่มนุษย์ก้าวสู่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเปลี่ยนชีวิตจากการพึ่งพิงธรรมชาติหันมาพึ่งพาเทคโนโลยี ปรับการผลิตจากพออยู่พอกินมาเป็นการผลิตเพื่อสนองความต้องการของตลาด นับตั้งแต่นั้น มนุษย์ก็ตักตวงเอาความรุ่มรวยจากโลกอย่างเกินพอดี นานนับศตวรรษมาแล้วที่ถ่านหิน น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ ถูกขุดขึ้นมาใช้สนองความสุขสบายของมนุษย์ การเผาผลาญเชื้อเพลิงและการใช้พลังงานอย่างหิวโหยคือหนึ่งในต้นเหตุสำคัญที่ทำให้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง และโลกขาดความสมดุล มนุษย์ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้น สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ มากกว่าศตวรรษก่อนถึงสี่เท่า ยุคน้ำแข็งยุคสุดท้ายบนแผ่นดินโลกถูกปกคลุมด้วยธารน้ำแข็ง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันเหลือธารน้ำแข็งเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ศูนย์ข้อมูลน้ำแข็งและหิมะแห่งชาติมหาวิทยาลัยโคโลราโด เผยผลการศึกษาซึ่งเป็นข่าวร้ายของคนทั้งโลกว่าแผ่นน้ำแข็งอาร์กติกเกิดการเปลี่ยนแปลงรุนแรงจากคริสตศักราช สองพันสอง ถึง สองพันห้า แผ่นน้ำแข็ง เจ็ด ล้านตารางกิโลเมตรหดตัวเหลือเพียง ห้าจุดสามสอง ล้านตารางกิโลเมตรลดลงถึง หนึ่งจุดสาม ล้านตารางกิโลเมตรในเวลาเพียงแค่ สี่ ปี อัตราการละลายของน้ำแข็งบนเกาะกรีนแลนด์เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าในช่วงสิบปีที่ผ่านมา หากน้ำแข็งกรีนแลนด์ละลายหมดน้ำทะเลจะเพิ่มสูงขึ้น เจ็ด เมตรประเทศบังคลาเทศจะหายไป และบางส่วนของรัฐฟลอริดาพื้นที่ชายฝั่งและเกาะต่างๆในมหาสมุทรแปซิฟิกจะจมอยู่ใต้น้ำ นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าเมื่อสิ้นสุดศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด น้ำทะเลจะสูงกว่า ห้าสิบห้า นิ้ว ทุกการเพิ่มขึ้นของน้ำทะเลหนึ่งนิ้วต้องอพยพผู้คนออกจากชายฝั่งหนึ่งไมล์ หากมนุษย์ยังไม่ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเสียตั้งแต่บัดนี้ นี่คือหายนะใหญ่หลวงที่กำลังรออยู่ อุณหภูมิของโลกที่สูงขึ้น สอง องศาเซลเซียสภายในศตวรรษนี้จะทำให้มนุษย์หลายพันล้านคนเผชิญภัยพิบัติทางธรรมชาติที่รุนแรงกว่าในปัจจุบันหลายเท่าตัว เกิดน้ำท่วมจากน้ำทะเลที่สูงขึ้นต้องอพยพคนถึง หนึ่งร้อย ล้านคน ธารน้ำแข็งละลายประชากร สองจุดหก ล้านคนขาดแคลนน้ำจืด สัตว์ป่าอย่างน้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสปีชีส์ทั้งหมดจะสูญพันธุ์ เกิดน้ำท่วมและความแห้งแล้งประชากรโลกหลายสิบล้านหรือหลายร้อยล้านจะกลายเป็นผู้ลี้ภัย มนุษย์อาจจะหลงลืมไปว่าตนเองนั้นก็คือหนึ่งในสายใยชีวิตที่ประกอบขึ้นเป็นโลกใบนี้นะครับ การกระทำใดที่ตนเองนั้นกระทำต่อโลกก็เท่ากับเป็นการกระทำต่อตนเองเช่นเดียวกัน การทำลายล้างธรรมชาติ การสะสมความมั่งคั่งมั่งมีเพื่อตอบสนองความสุขตามกระแสวิถีแห่งการบริโภคอย่างเกินพอดี ทำให้มนุษย์นั้นต้องเผชิญกับทุกพิกภัยจากภัยธรรมชาติมากมายอย่างแสนสาหัสที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้นะครับ พายุเฮอริเคนแคทรีนาถล่มรัฐนิวออร์ลีนส์สหรัฐอเมริกา ย่อยยับวอดวายเพียงชั่วข้ามคืน พื้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเมืองที่ได้ชื่อว่าอัญมณีทางวัฒนธรรมจมอยู่ใต้น้ำ ผู้อยู่อาศัยหลายแสนคนอพยพออกจากบ้านพักอาศัยมีผู้เสียชีวิต หนึ่งพันแปดร้อย คน ทรัพย์สินพังพินาศประเมินค่าความเสียหาย หนึ่งล้านล้านบาท โศกนาฏกรรมแห่งซับซาฮาราแอฟริกา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพียงปีเดียว ประชากรบริเวณซับซาฮารา ยี่สิบห้า ล้านคน เผชิญกับความอดอยากหิวโหย ผู้คนล้มตายจากวิกฤตภัยแล้งและวิกฤตการณ์อาหาร ในขณะที่ความเป็นจริงของโลกก็คือ คนร่ำรวยที่สุดในโลกเพียงสองคน มีเงินมากกว่าค่า จี ดี พี ของประเทศยากจนที่สุด สี่สิบห้า ประเทศรวมกัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก คลื่นความร้อนที่รุนแรงที่สุดในรอบ ห้าร้อย ปี ฆ่าประชากรโลกในทวีปยุโรป ห้าหมื่น คน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พายุไซโคลนนากิส ถล่มพม่า บริเวณแม่น้ำอิราวดี ประชากร สองหมื่นสองพันห้าร้อย เสียชีวิต สูญหาย สี่หมื่นหนึ่งพัน คน นับเป็นพายุไซโคลนครั้งรุนแรงที่สุดที่กระหน่ำเอเชีย นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่ฆ่าชีวิตผู้คน หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน คนในบังกลาเทศ